ไอ้นี่มันมีเมนูทอดด้วยเหรอ ไอ้ผมว่าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนยำ นะเหมือนเมื่อก่อนเรากินอะไรไอ้เชฟมิวเชฟไหน
ไม่เชฟสารพีค่ะ
เชฟสารพี
เชฟมิวทำทุกอย่างไม่ได้อะค่ะ
ขออนุญาต แล้ว สื่อผมไม่ได้กินบ้างยังเนี่ย
กินแล้วครับนายครับ
ไอ้เนี่ยของชอบผมเลยเนี่ย
ใครยังไม่ได้รับประทาน
จองไว้ด้วยนะจองไว้จานด้วย
ถ้าเราบอกว่าจองข้าวคลุกกะปิ
นายเข้ามา
โรตีสายไหมอีกแล้วนะคะ
หยิบได้เลยนะโดยมารยาท
นะคะ ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะแตงโมหวานฉ่ำนะคะว่ามีท่านท้องถิ่นอำเภอเมืองระยองนะคะท่านสิริชัยฉลองนันทชัยมาร่วมด้วยนะคะยินดีต้อน
แถลงข่าวเนาะงานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะคะวันนี้เป็นแค่วันแถลงข่าวก็ยังดู ตะการตาดูคึกคักการ สนับสนุนจากทางนายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มจังหวัดระยอง
เป็นยังไงบ้างคะผู้คนมามากมายในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ซึ่งเป็นงานของท่านเองนะคะ
ถึงแม้ว่าช่วงนั้น รัฐบาลนะฮะจะมีนโยบายในเรื่องของการเคร่งครัดนะหรือว่าในเรื่องของมาตรการในการจำกัดการดำเนินการนะฮะสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือว่าในขณะนั้นเนี่ยนะฮะเราพยายามที่จะใช้มาตรการทั้งในเรื่องของการควบคุมโรค ในอีกมิติหนึ่งก็คือมาตรการที่จะรักษาเศรษฐกิจนะซึ่งเป็น เหมือนเป็นเพชรเป็นอัญมณีเม็ดงามของชายทะเลภาคตะวันออกเนี่ยยินว่า จะไปเกาะเสม็ดเนี่ยยังไงก็ต้องผ่าน บ้านเพ นะฮะวันนี้นะฮะ เพิ่มขึ้นนะฮะ อย่างต่อเนื่อง ต่อไปนะครับจังหวัดระยองนะตั้งแต่นโยบายของท่านผู้ว่า
ของวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องชื่นชมนะฮะชื่นชมทางเทศบาลตำบลบ้านเพนะฮะซึ่ง กิจกรรมในเรื่องของการนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 23 ซึ่งท่านนายกนะฮะแล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจัดกันมาทุกปีนะฮะ นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการที่จะกระตุ้นนะฮะ
และท่านประมงจังหวัด แล้วก็ พี่น้องข้าราชการ อีกหลายหลายท่านพร้อมทั้ง สมาชิก ท่าน ก็อยากจะนำเรียนนะว่าการจัดงานเทศกาลเที่ยวทะเล หาดบ้านเพ
ค่ะแล้วก็มี
ผู้สื่อข่าวระวังจามนะ
ด้วย
ไม่ของแท้ไม่ต้องจาม นะครับถ้าไม่แท้ไม่จาม
เริ่มใส่กระชายหั่นฝอยนะคะแล้วก็
อยู่ที่บ้านเนี่ยทำให้กินตลอด
ถามว่าอยู่บ้านทำข้าวเองไหมบอกไม่เคยทำเดียวค่ะแต่ทำทุกวันค่ะ
ส่วนใหญ่จะล้างชาม
ส่วนใหญ่จะล้างชาม
ได้แล้วสะเก็ดข่าวนาย
อย่าลืมให้กุ้งด้วยนะคะ ใส่กุ้ง
จานนี้เยอะ
เอา
ลองมาชิมว่าอร่อยไหม
ยก
ผมว่าอย่างนี้
แจกจานอยู่เนี่ย
คือพวกนี้ต้องการกุศลหมดเลยนะ
จ่ายตังค์ด้วยเหรอนี่ไงพี่
เขาจ่ายตังค์ให้ท่านรองหน่อยนะครับ
โอ้
ว่าดีไหม
เป็นครับ
ดีไหมครับท่านรอง